มึงเข้ามา มึงก็เข้ามา คำหล่าแทงมันคำหล่าแทง อ้าว ดับซะงั้น อย่าบอกนะ ไอสัตว์ขึ้นโฆษณาเฉยเลย Hello ผมเอกและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EVZ TV กันด้วยนะฮะ วันนี้ก็ อยู่ในเกมอะไรวะ <laughs> Bloody Bastard ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวอัศวินยุคกลางนะครับไอ้เจ้าเกมนี้ออกมานานมากแล้วครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งได้หยิบมาแคส แต่เขามีอัปเดตใหม่ด้วยนะ ก็คือเป็นอัปเดตตัวที่ เราสามารถไปภูมิประเทศอื่นได้แล้ว ก็มีญี่ปุ่นละตอนนี้มัน unlock มา โอเค นี่ไง เนี่ยเราไปญี่ปุ่นได้แล้วเนี่ย สู้กับ เจแปนีตัวละครผมตัวนี้ขอตั้งชื่อว่าคำหล่าแล้วกันนะ ไอ้คำหล่า แล้ววันนี้นะอาวุธของคำหล่านี่ก็คือ นี่นะ เป็นไม้ค้อน เอาไว้ทุบหัวพ่อ โอเคคำหล่าได้เวลาทดสอบฝีมือกันแล้วนะ โหผมผ่านด่านมาแบบ เยอะมากนะ อ่ะโอเคมาด่านอันนี้เลยแล้วกันนะ โอ้ย <laughs> ผมเล่น ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมติดขนาดนี้ไหมเนี่ยมาต่อกันเลย513ด่านเป็นไงเนี่ย โอ้โหอัศวินมาเนี่ยเอ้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 ยโอ้โหมึงมาใส่เลยเหรอนี่ ไอ้คำหลาสู้เขา สู้เขาโจ้ยนี่ทุบหัวทุบหัวทุบหัว ทุบ ทุบนี่นี่ไม้มาพร้อมกับไม้ค้อนไม้ก็ทุบหัวพ่อทุบหัวพ่อมึง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอามันน็อกมันน็อกมันน็อกเออ มึงตีดิ มึงตีเออ เออ เอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสองข้างเลยโอ้ยเลือดออกแล้วกูหัวแตกแล้ว อีกคำลาสู้คำลามึงสู้ดิวะเอ้ยเออมึงสู้มึงสู้มึง โอเคแตกครับหัวเนี่ยเราได้เวลาไปรังแกชาวบ้านเขาละผมจะไปเจแปนนี่จ้ะ ออกไปออกไปอย่าเพิ่งเข้ามาตั้งตัวก่อนคำลาสู้กับใครเนี่ย มัตสุโน ทาดาชิ อ่ะโอเค ทาดาชิ นี่เดี๋ยวถีบเลยถีบเลยเนี่ย ยก <laughs> คำลายกขาไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยคำลามึงเหนื่อยมากมึงเหนื่อยง่ายมาก คำลามึงยกขาหน่อยโอ้โหมึง นี่คำลาสู้เขานี่คนญี่ปุ่นเหรอคนญี่ปุ่นเหรอรู้ไหมกูก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยยามาฮ่าฟีโน่เนี่ยมิซูบิชิโอมากาเซ นะฮอนด้าสกูปปี้ เอ้ย เย้ย นี่แน่ นี่แน่ ไอ้เหี้ย หัวแตกไปดิ มา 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 นี่ มิซูบิชิ ยามาฮ่า ฟีโน่ สกูปปี้ ฮอนด้าซิตี้ โอมากาเสะ ซูชิ ฮอนได ฮาตาริ ยะ หยุด นี่ ขาดคด นี่ นี่ เอาแทงเลย ปล่อยให้แทงเลยเนี่ย มาเลย มาเลยเนี่ย เนี่ย นี่ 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 เอาโล่ทุบหัวเลยเนี่ย หลับเลย หลับเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอาวุธดีกว่านะ คำหล่าจะเก่งเกินไปแล้วนะ รังแกประชาชนพวกเราเนี่ย งั้นเอาแบบเท่าเทียมแล้วกันนะ และตอนนี้นะครับ คำหล่าของเราก็ใส่ชุดที่เท่าเทียมกับคนญี่ปุ่นเลเวล 1 ตอนนี้ผมเท่าเทียมแล้ว คำหล่าเท่าเทียมแล้วตอนนี้ สู้กันแบบ นี่ นี่ มีด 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 นี่ แทงกันยับ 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 มานี่ มานี่ เทสุยะ เข้ามา เข้ามา มิซูบิชิ ยามาฮ่า จ้า จ้า ฟีโน่ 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 สกูปปี้ ฮอนด้าซิตี้ โอ้ย ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน มานี่ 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 มึงหาเรื่อง โอ้ เตะกูเหรอ เตะกูเหรอ โจ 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 แทง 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 แทงไม่ยั้ง แทงไม่ยั้ง จังหวะนี้แหละ ชิด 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 นี่ โดนแทง โดนแทง โดนจ้วง จ้วง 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 นี่ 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 แทงไม่ยั้ง แทง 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 โอ้โห เลือดกูก็ออก <laughs> นี่ อุ้ย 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 มันทิ้งอาวุธแล้ว มันทิ้งอาวุธแล้ว โดนแขน แขนไปละ แขนมันเน่าละ นี่ โดน นี่ ยามาฮ่า มิซูบิชิ นี่ ฮอนได นี่ ฮอนด้าซิตี้ นี่ มา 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 มาดาบุ มาดาบุ มึงมาดิ มึงเก่งมาจากไหนเนี่ย เนี่ย แทง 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 เนี่ย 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 ชิด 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 ดิ แทง แทง เนี่ย นี่ จ้วง จ้วง นี่ ไปละ ไปละ สมอง สมองนะ เอ้ย แขน แขน ไม่ใช่สมอง สมอง เจาะ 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 มึงเข้ามา มึงก็เข้ามา คำหล่าแทงมัน คำหล่าแทง แทงมันไวๆ อย่างนี้แหละ ว่าคำหล่าเราเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ นะ คำหล่า อันนี้ชื่ออากิโระ นี่ นี่ ทุบ ทุบ ใช้ศอก ใช้ศอกเนี่ย ต่อ ต่อ ต่อเลย เนี่ย เนี่ย แทง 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 เนี่ย แทง แทงรัวๆ แทงรัวๆ เนี่ย มือไปแล้ว มือไปแล้ว มือมึงเน่าแล้ว มือมึงเน่าแล้ว มึงโดน มึงโดน โดนมีดกูหน่อย นี่ คำหล่า คำหล่า จัดการมัน จัดการมัน เตะมัน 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 คำหล่า คำหล่า แทงมาเลย แทงมาเลย โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย เกมมีโฆษณา โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ผู้หญิงมาเด้อ เยอะ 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 นี่ ฟัน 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 เนี่ย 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 คำหล่า เนี่ย นี่ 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 นี่ผมมีมีด ผมมีมีด เออ นี่ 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 โดน โดน โดนบ้าง โดนบ้าง โอ้ย คำหล่าโดนมีดบาดตอนนี้ คำหล่าแทง แทง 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 โอ้ย แทงทีๆ แทงทีๆ ซอย ซอยเนี่ย ซอย ซอยเลยเนี่ย ซอย ชึด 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 เฮ้ย นี่ใช้คำศัพท์พิลึกกึกกือ เนี่ย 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 โดนเนี่ย นี่ นี่ เนี่ย นี่เนี่ย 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 คำหล่า คำหล่าสู้เขา นี่ นี่ โดนแทง โดน ผลัก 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 เนี่ย สโลโมชั่นเลย เรียบร้อย อันนี้มีของ อันนี้ โอ้โห ของใหญ่ซะด้วย นี่ นี่ คำหล่าไม่หวั่น คำหล่าสู้เขา คำหล่า โอ้ย โอ้ย คำหล่าเอ้ย เนาะ โอ้ย เจาะ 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 เอ้ย เอ้ย กูโดนแทงฝ่ายเดียวเลยเนี่ย คำหล่า คำหล่าสู้ คำหล่า เอ้ย ซอย ซอย ซอยทีๆ คำหล่า อย่างนั้น อย่างนั้น คำหล่า ซอย ซอย เออ ซอย นี่ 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 แทง แทง แทงไม่ยั้ง ไหลเลยเนี่ย ไหล น้ำแตกเลย เนี่ย เนี่ย เลือด เลือด หมายถึงเลือดเนี่ย โดน โดน ของมึงใหญ่เลย แต่ผมจะใช้อาวุธของทางโรมันเขานะ มัน Roman Empire อันนี้ไง โรมัน อันนี้ไง คนฝรั่ง อ๋อ มีดาบ มีดาบ โอ้ย ยาวซะด้วย นี่ เนี่ย มึงโดน มึงโดนเนี่ย โอ้โห แรง แรงซะด้วย แรงซะด้วย ไม่เท่าเทียมเลย ไม่เท่าเทียมเลย คนญี่ปุ่นเขาใช้มีด นี่ นี่เน่ เคซากุ เคซากุ นี่ เคซากุดี นี่ โดน โดน มิซูบิชิ ยามา ฟีโน โอ้โห โจ โจ นี่ โดน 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 หัวไม่ขาด อุ้ย อี อี นี่ หัวขาดไปดิ เนี่ยมัน นี่ โดน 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 นี่ ฟาดแรงๆ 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 ฟาดไม่ยั้ง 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 ฟาด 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 อุ้ย นี่ โอ้โหย อุ้ย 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 เจ็บหนัก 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 นี่ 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 ดู เอ้ย อันนี้น่าจะบอส อันนี้บอสไฟท์เนี่ย เทซุยุกิ เทซุยุกิ ยุกิเหรอ ยุกิเหรอ มึงกลับบ้านไปเล่นดูเอลไป เออ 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 คำหล่า ฟัน ฟันไม่ยั้ง ฟันไม่ยั้ง คำหล่าจังหวะนี้ได้เปรียบ ฟัน ฟัน เนี่ย โอ้ย โอ้ย คำหล่าไม่ใส่เสื้อผ้า กูเพิ่งรู้ โอ้ แขนคำหล่าไปแล้ว โอ้ย คำหล่าเอ้ย เนาะ ลูกเอ้ย เนี่ย โดน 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 นี่ นี่ โดนดาบจามเข้าหัวเนี่ย ติดเลย ติดเลย โอ้โห กูได้หนึ่งดาว กูเลือดลงหลายเติบแล้ว คำหล่าจะไม่ทนอีกต่อไป เขาทนแดด ทนร้อน ทนหนาวมานานละ ได้เวลาละ คำหล่าใส่เสื้อผ้าลูก แล้วดาบนะ เอาดาบนี้เลย คำหล่า ฆ่ามัน คำหล่าบอกแจกความเท่าเทียม ใช้เลยดาบเนี่ย เออ ใช้ยาก ใช้ยาก ดาบยาว ดาบยาว อุ้ย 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 นี่แรง แรง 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 อุ้ย มานี่ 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 เอาตายเลยเหรอ เฮ้ย สองทีตายเลยเหรอ อะไรจะ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โฆษณาห่าอะไรเนี่ย มึงเอาอะไรให้กูดูเนี่ย โอ้โห เด็กดูไม่ได้ ช่องกูจะบิน มานี่ นี่ โอ้ โอ้ โดนฟัน โดนฟัน นี่มึงโดน มึงโดน มึงโดนเนี่ย โอ้ย ไปละ แขนนี้ แขนข้างมึงไปละ เอา คำหล้า คำหล้า มึงลุก มึงลุกก่อน มึงอย่าเพิ่งนอน มึงสู้มาเยอะ มึงไม่นอน นี่ นี่ โดน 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 คำหล้า สู้เขา คำหล้า นี่ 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 มาซาโยชิ มาซาโยชิ มาซาโย มาซา มาซา นี่ นี่ มึงโดนเนี่ย โอ้โหย เลือดสาดเลย คำหล้า มึงโหดเกินไปแล้ว คำหล้า นี่ นี่ คำหล้า คำหล้า นี่ มึงมาดิ นี่ คำหล้า ดัน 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 อย่าให้เขาฟัน อย่าให้เขาฟัน เอ้ย ถอยออกมา ฟันแม่ง ฟันแม่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย เลือดแตกเลย มันเกิน มันมีอะไรอีกเนี่ย โฆษณาหาอะไร มันก็อย่าเกินเลเวลนะ คำหล้านะ ลองใช้แค่หมัดดูไหม ผมอยากรู้ว่าเป็นไง ผมขอลองกับด่าน 1 นะ เพราะว่าถ้าด่านพวกต่อๆ ไปเนี่ย น่าจะไม่ไหว คำหล้าเราเนี่ย มา คำหล้าใช้หมัด นี่ นี่ โอ้โห แขนมึงสั้นเหลือเกิน คำหล้า นี่ โอ้ย คำหล้า คำหล้า นี่ สู้เขา สู้เขา ใช้หมัด ใช้หมัด ใช้หมัดเป็น ใช้หมัดเป็น คำหล้าใช้หมัด ต่อย ต่อย โอ้ แขนมึงไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยเนี่ย ต่อย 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 เนี่ย ต่อย ต่อยมีด ต่อยมีด โอ้ย มึงต่อยอย่างนี้มึงทำอะไรใครได้วะ ยันมัน ยัน อุ้ย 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 ต่อย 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 ต่อยมัน คำหล้า คำหล้าสู้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ คำหล้าหมัดเมา นี่ นี่ หมัดเมา โอ้โหย คำหล้า เกินไป คำหล้า เนี่ย แค่หมัดเนี่ย นี่ นี่ โดน โดน นี่ โอ้ย น็อกได้ด้วยหมัด วันนี้ไม่ นี่ คำหล้าหมัดเมา นี่ คำหล้าหมัดเมา นี่ นี่ แต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่ ฝึกแต่วิทยายุทธนี่ เฮ้ย นี่ เราเป็นจอมยุทธเด้นี่ เออ นี่ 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 มา คำหล้า คำหล้าหมัดเมา คำหล้าหมัดเมา นี่ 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 โอ้โห กูรู้สึกว่ากูเอาแขนไปแทงมีดเขามากกว่า คำหล้าหมัดเมา คำหล้าหมัดเมา นี่ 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 คำหล้าหมัดเมา อุ้ย วิทยายุทธ วิทยายุทธ นี่ นี่ คำหล้าหมัดเมา ว้า โจ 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 ตีคือนักเลงนี่ ตีคือนักเลง นักฮຽน ม.ต้น เขาตีกันจังซี่แหละ นี่ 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 มึงเจอคำหล้าหมัดเมา นี่ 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 คาซูมิ คาซูมิ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยเนาะ ตีจังได๋เนาะ นี่ คำหล้าหมัดเมา มานี่ นี่ นี่ โอ้ย โฆษณาแม่มันหยังอีกแล้ว เกมนี่ ไอ้บอย ปกรณ์ ลาวประกาศโปรโมทให้อยู่ สำหรับเกม Bloody Bastard นะ ผมก็ขอหยุดไปเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูใหม่ แล้วก็สำหรับใครนะฮะที่ดูมาจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย มันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนรู้นะว่าผมลงคลิปใหม่นะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบใจหลายๆ เด้อ